เมื่อวานไปได้ shine muscat จากร้านสะดวกซื้อมา ก็วันนี้วันหยุดเลยลองทำเมนู Matcha Glacier shine muscat honey ดูความน่ากินก่อน ด้านบนราดด้วยน้ำผึ้ง หวานอ่อนๆ หอม shine muscat เล็กน้อย แต่ว่ามันดูเขียวสดชื่นมาก มาทำการ ASMR กระซิบกิน เริ่ม เสียงน้ำแข็ง แก๊ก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 สดชื่นในวันอากาศแบบนี้ ผสมสาหร่ายสไปรูลิน่าด้วย ไม่ใช่ ผสมสาหร่ายสีน้ำเงินด้วย สามสี่โอ้ล่วงไปแล้ว ยังไม่ทันกินล่วงไปแล้ว มา มาค่ะ สามสี่อืมเย็นมาก เย็นฟันเคี้ยวน้ำแข็งกับองุ่นมันเป็นเจลลี่ แล้วก็มีความเย็นสดชื่น แล้วก็มีกลิ่นเลมอนเล็กน้อยที่บีบไปตอนปั่น เย็นคำเดียวก็คือเย็นเลย ไม่ต้องเปิดแอร์เลยวันนี้ เย็นขึ้นหัวไปเลย คำที่สองอะต้องมันต้องตัก ต้องตักองุ่นด้วย ให้เออล่วงไปอีกแล้ว จะได้กินกี่คำเนี่ยองุ่น มานี้องุ่นเต็มๆ น้ำแข็งน้อยๆ เสียวฟัน สามสี่อร่อย เหมือนกินเกล็ดน้ำแข็งใสกับเยลลี่องุ่น นี่มันเย็นมากเลย ขอบคุณ